ความมันราคาไม่อาจารย์มันเรามืออาปีนี้ บาทอยู่ในมันไรคน อันนี้เว้ย
นี่ พาปู่แอบมาดูช้างครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าของช้าง
โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่มากเลย
ตัวผู้ครับตัวผู้
ฮะ อันนี้บอกตัวผู้
อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียอ๋ออันนี้ตัวผู้
ครับ อันนี้เป็นกลาง นี่เบอร์ดี้
อืม
กินทั้งวันครับ
หือ
กินทั้งวันครับ
กินทั้งวัน
จ้ะเต็มเชียวสิยังไงวะเนี่ย
อายุกี่ปีเนี่ยอันนี้
อันนี้24ครับ
24แล้วตัวผู้ล่ะตัวนั้น
ตัวผู้
โซ่นาทีนั่นเราไปจับโอเคไหม เบอร์ดี้เบอร์ดี้อ้วนดี เบอร์ดี้อ้วน น้องครีมยิ้มได้ด้วยนะทำตาหวานได้ด้วย
เดี๋ยวช่วย
แต่แป้งที่เขาจะขายแป้งผูกไว้ข้างนอก
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูนะ เขาอยู่พัทยาแต่ก่อนเราคืออาหารการกินที่นู่นมันสมบูรณ์นะคะ หญ้าเยอะ มาที่นี่เขาก็ไม่ให้ช้างเกิดหรอกเพราะว่าคือหาหญ้าให้ตลอด
อืม
เขาคือกินเยอะ ถ้าแป้ง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อืม
แล้วจะพูดกับขนาด
สวัสดีค่ะ
เราจะผูกไว้ตรงนี้ก่อน น้องเกมอ่ะ ต้องให้ข้อความ
เสียงลูกเสียง เอ๊ะสวัสดีค่ะวะใครมาสวัสดีค่ะ เสียง
ต้องข้อความ
สนใจเลย
ต้องข้อความ ยังกินดี
ไม่คนเคี้ยว
ตัวที่เรา ไปก็จับได้ สามตัวแล้วครับจับได้หมดทุกตัว ทางพลายทางอะไร
ทองคำมันไม่ห้า
ไม่ได้ครับ ต้องกลัวครับเข้าไปจับเลยครับช้างเชือกที่สุดช้างเชือกนี้ช้างเชือกที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
อืม
ตัวไหนก็ได้ครับจับได้หมดทุกเชือก
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
โอ้อันนี้รับเหมาะเลย อ๋อ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อยตัวใหญ่นะมองมาไกลๆตัว
อืม อืม
สามเชือกนี้จับได้หมดครับมันต้องมีก่อน
อะไรเนี่ย
เข้าไปแล้วก็จับได้หมด
แสดงว่าเป็นแฟนเป็น FC ของอาจารย์ท่าน
ครับ ทำไมผมจะไม่รู้บ้านติดผมเองมันอยู่บ้านอังกรนะผมอยู่บ้านกุกไซอ่ะ
อืม
แต่ทำไมจะไม่ใช่หรอครับผมดูเฟซทุกวันนะที่ให้มุกบ่อยๆนะ
นะเจอ FC
แฟนแล้ว จำได้ครับ ผมติดตามประจำเลยครับ
บ้านใกล้กัน
อืม
อาจารย์อะไรพี่ประวัติบอกมา
เอาติดตามประจำแล้วต้องรู้ที่
ขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณไม่เป็นครับธรรมดาตาม
บอก ธรรมดา
อืม
สไตล์คนปู่
ขอบคุณไม่เป็น
สไตล์คุณปู่อันนี้แก่แล้ว กี่ปีครับ
อันนี้72ครับ
โอ้
72แล้ว
เป็นคุณปู่แล้วครับ
อืม
เพิ่งเห็นหน้าวันนี้ตัวจริงอ่ะ วันนี้เขาเล็กเล่นเลย อันนี้นะบนเขาหรอกผมยืนกับพื้นเลยโตละอ่อนตัว เนี่ยโตแน่เนี่ย เท่า
แย่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้แก่ครับตัวนี้ดูแลช้างมันยังไม่เหมือนพวกเราไอ้ตัวนี้มีก็ประมาณ50
อืม ก็
ปีตัวนี้ก็ 50 ปี
อืม
ผมก็ติดตามประจำดูเฟซทุกวันน่ะ
คุณแต่ อ่า ดูเฟซไปประจำ
ดูประจำอยู่บ้านนครผมจำได้หมดเลย
เออ
กับผมแต่ก่อนผมก็เป็นหนุ่มอยู่นู่นครับผม
เหรอ
อ๋อเป็นหนุ่มอยู่นู่น
เป็นหนุ่มอยู่นู่นแล้วก็ไม่ได้แฟนอยู่นี่
มาชราที่นี่ อ๋อมาได้แฟนอยู่นี่
ครับ
อืม
บ้านละนุกบ้านอากรตะเอกอะไรนั่น
ไปเลยจับไปเลยจูงไปได้
อืม
มีแต่ผมก็โตมาจากนู้นนะ
ครับมันเป็น จับไปจูงไปจูงไปไหนก็จูงไปได้เลยไม่ต้อง
ไม่ใช่ว่าผมโตจริงเนี่ยผมออกจากนี่ไปอยู่บ้านอากร
เลี้ยงเป็นหรอกครับ
ครับ
มีเพื่อนเยอะแยะอยู่นะ
ไม่ต้องเลี้ยงเป็นไปเลยจับเลย
อืม
บ้านอากรขนาดมันผมเที่ยวไปหมดอะ
จูงไปเลย
ครับ
แถวนั้นอะ
ครับ
อืม
แล้วก็บ้านละนุกบ้านตะเอก
ช้างสามตัวนี้มันคือไม่ดื้อ
ครับ
แล้วก็บ้านจานตำบลจานแล้วก็
เก่งที่สุดในจังหวัด ประเทศไทยก็มีนะ
บ้านศูนย์
ก็คือก็คืออยู่บ้านนั้นแหละว่างั้นเถอะ
พูดได้
ก็อยู่นั้นเป็นหนุ่มอ่ะ
บ้านก็อยู่นู่นตั้งแต่หนุ่มแต่ไม่ได้แฟนที่นี่
ผม เพิ่งมานี่ 20 ปีเองนี่
มาอยู่นี่20 ปีแล้ว
ครับอายุนี่
มาทำอะไรที่นี่
ก็
มาช่วยเลี้ยงช้าง
ได้แฟนอยู่นี่ครับ
ได้แฟนอยู่นี่
ครับ
มีช้างอยู่นี่ด้วย
ครับมีช้างอยู่นี่ด้วย
อืม
แต่ก่อนช้างผมก็มีบ้านของไซอ่ะ
อืมครับ อ่า นี่ตัวนี้ ตัวที่เขาว่า
อันตีรอยครั้งแรกเลยนะ
สวัสดี
หือ
สวัสดี
หาขาว
ฮะ
หาขาว
ช้างสวยด้วยนะคะ
แต่งหาเก้า
อืม
กำ เอาหวยออก59
ยังไม่ถึงเดือนนะครับทำไป
ไปจับ
โอ้จับได้ก็
อยากจับช้าง
เด็กๆก็เข้าได้หมดแหละ
เออ เข้าได้หมดไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
จะแจ้งเองจอดเอง
สองเชือกสามเชือกนี่จับได้หมดเชือกที่นู้นอยากไปใกล้มันด้วย มันจะหลับ เอาก็พูดความจริงนะครับ
อืม
อันนี้อยู่กับแขกกับคนสบายเลยครับ
อืม
สามเชือกนี่ประมาณสามเชือกตัวเงินกันใหญ่
แต่ว่าแต่ใครเข้าได้หมด มีเรื่องชั้นวันนะ
ขัดแน่
เด็กเล็กอะไรกันได้หมด ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็โอ้ จะมีควานก็ระวังหน่อย ดีดีดี สองสามเชือกนี้ไม่ต้องมีควานนะตัวพายตัวอะไรอยู่จับได้หมด
ครับถ่ายรูปได้ครับอาจารย์
แป้ง
โอ้เชิญสมือแล้ว
<laughs>
เชิญสมือแล้วดึงสมือแล้วนี่ ปูคำแสน
ปู่คำแสนรู้จักชื่อแล้ว
ดึงเลยนี่
คิดตั้งนาน
โอ้ก็ได้มาเล่นก็ทำมือซุ่มไงหนู
คิด คิดตั้งนานคิดตั้งนาน
คิดอยู่
แฟนพันธุ์แท้คิดครึ่งชั่วโมง
ทำไมจะไม่คิดผมจะตามทุกเฟซเลยอ่ะ
ทองคำเจอกับปูคำแสนเลย
อ่า
เรื่องเรื่องบอก
เรื่องอยู่ไงเรื่อง เรื่องแพ้ที่แอมซ้ำ
บอกเดี๋ยวภาพสวยๆมันจะได้
ทองคำกับปูคำแสน สุดยอดเลยว่ะ
259ใบตูตรัง
มากูแบกเที่ยว มา มานี่เลย ปูมูนี่ปู
อืมปูทองคำ อันนี้ช้างชื่อปูทองคำ
ปูทองคำปูคำแสน
อันนี้ก็ปูคำแสน
ปล่อยไปตูด
ลงลง
โอ้ย
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เอา
นี่ขาหลังนี่
อ่า
ขาหลังนี่ขาหลังนี่ พับขา พับขาด้วยพับขา
เอาปูนี่
นี่
เนี่ยปูมาทางนี้นี่นี่
ทางไหน
ปูมาทางนี้
มันจะได้ภาพสวยไง
ปู่ทองคำแล้วสิ
ใส่ปากเลยก็ได้ปู
เดี๋ยวก่อน
ก็ ตกใจหมด
ตกใจหมด เอ๊ะ
โอ้ปูทองคำนี่ชู
เก็บง่วงเว้ยเก็บง่วง
คำแสนถึงที่
ลุกขึ้น
หน้าจะบ้านที่นี่
พามาดูช้างวันนี้
พามาดูช้าง
พาปู่มาดูช้าง ที่บ้านตะกลาง นะครับ วันนี้นะครับก็
ตาหวานก่อนไหนดูยิ้มดีดิ
ไหนข้างหนึ่งไปไหนข้างหนึ่งไปไหนครับ
ข้างหนึ่งฮะข้างหนึ่งไม่มีข้างเดียวครับมีแค่ข้างเดียว
เป็นช้างทนายเอกถ่ายรูปมากเลยทีเดียวเนาะ
ช้างคณะเอก
ถ่ายเป็นที่ระลึกหน่อยครับคุณ ปู่ถ่ายเป็นที่ระลึก
น่ารัก
มาซุ้มมันกอดนอน กอด
ได้
โอ้
เห็นหน้าเลย
เอากอดกอดอันนี้ก็ได้กอด
กอดเลย
กอดเอวกอดเอวกอดเอวสูงยกขาด้วย
วิดีโอ
สูง
น้องครีมน้องครีมนะคะ
สูง
น้องคี
สูง
ปู่คำแสนนะคะน้อง
สูงกอดแล้วกอดแล้วกอดกอดกอดคุณปูนกอด
กอดกอดกอด
กอดกอดนี่กอด
รักน้องครีมน้องครีมบ่นี่
ครับน้องครีม
ทำตาหวานน้องครีมทำตาหวาน
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มมาสูง
มาทำตาหวานได้
ยิ้มตาหวานด้วย
ตาหวานได้ด้วยนะคะ จะทำจอง
ดู ที่ปั้นช้าง ดารา <laughs> สวัสดีครับ พี่สายฟ้านะครับ เอ๊ะ ปั้นตัวเท่าไหร่เนี่ย
หลายไซส์หลายไซส์
<laughs> หลายไซส์
ก็เล็กๆก็คู่ละ15,000
ใจหลายราคา
อ๋อมีหลายไซส์
กันเอง
นู่นก็มีนะครับ
ราคาคุยกันได้ นี่ คุยกับอาจารย์เลย กับปั้นสุด
ปั้นสดเลย
ได้เล็กได้ใหญ่มาจากปูน
เป็นภาพจริง
หลังจากที่ไปดูช้างตัวจริงมาจะเอาช้างปูนบ้าง
แล้วก็มาดูช้างปูนมา ดูช้างจริงช้างปูน
ปากช่างปูนนี่เนรมิตได้เด้
อันนี้ไม่เปลือง
เออ อ๋อนี่เขาจะทำ
อยากได้สวยขนาดไหนใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
อันนี้ทำโคชปักษาจะไปไว้ที่โคชนาคที่วัดป่าอาเจียงหน้าศาลพระครูประกรรมวัดป่าอาเจียง
เอางายาวขนาดไหนก็ได้
อ๋ออันนี้นะ
ค่ะไปไว้หน้า
ทำมากี่ตัวแล้วทำมากี่แล้ว
โคชนาค เพิ่งทำเนี่ยค่ะ
เพิ่งทำอันแรกแต่ยังไม่มีแบบ
ต้องทำสองไปไว้สองเป็นคู่กัน
ครับ ก็ นี่รวมกลุ่มกันทำหรือว่าไง
เป็นกลุ่มของชุมชนเราที่เราทำ
อ๋อเป็นรวมกลุ่มของชุมชน ก็ปั้น ก็ มาปันผลแบ่งกันว่างั้นนะ
ค่ะ ก็เพิ่งเริ่มทำ
เพิ่งเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ที่นี่ก็จะมี ปั้นช้างด้วย
เพราะชุมชนนี้เป็นชุมชนโอสถนวัตวิถีอยู่แล้วเราก็ทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
อ่าฮะ อืม
อยากทำงานสไตล์นี้บ้างเพราะว่าบ้านเรานักท่องเที่ยวมันเยอะ
อ่า
อยากจะทำกระถางดอกไม้ทำช้างเล็กๆช้างแบบ
อ่า
ช้างอะไรเขาเรียกช้างตุ๊กตาช้างน่ารักช้างอะไรลีลาเงี้ย
อ๋อครับ
หลากหลาย รุ่นเล็กก็ซื้อได้ <laughs> ทำไม้หินอ่อนหลากหลายครับผมจะทำงานหลากหลายอยู่
อ่า อืม แต่แบบนี้ต้องสั่งจองไว้ใช่ไหม
อันนี้จองแล้ว
อืมจองแล้ว
ทำไม่ทันนะเนี่ย
อันนี้
คือมีทีมงานหลายคนครับครู
คู่หนึ่งใช้เวลานานแค่ไหน
ถ้ารุ่นนี้ มันจริงๆมันทำได้ไม่หลายคนกว่าตัวนึงมัน ประมาณ3 คนนี่ใช้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆ
อ๋ออาทิตย์กว่าๆใช้ประมาณก็ 10 วันว่างั้นเถอะ
คู่นี้นะ อาทิตย์กว่าๆสาม ตีไว้10 วัน
ประมาณ10 วันคู่หนึ่ง10 วันก็
เผื่อไฟดงไฟดับ <laughs> ไม่ใช่
ใช้ ใช้คนทำ3 คน
ถ้าใช้กำลังคน3 คนว่าบางทีมันก็ทำด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องใช้รอเวลา
ครับ ต้องรอเวลาปูนแห้ง
ครับ การเชื่อมกันอะไรก็รอ
การเชื่อมก็เป็นการรอ
มัน 10 วันได้อยู่ขึ้น
นะครับ
การลงรายละเอียดของเราก็คือทีมงานของเราลงหมดอย่างเป็นสีเป็นอะไรเป็น
ก็
เป็นทีมงานเราทั้งหมดเลย
ทำทั้งหมดเลยทำเอง
ก็เป็นทีมงาน
จะชอบสีเผือกเลยหรือจะเอาช้างจริงเลยก็ได้
อ่า
ว่าพวกนี้เขา อย่างว่ามันเป็น เรียนรู้มานาน
<laughs> อ่า
สะสมประสบการณ์นาน
ครับ
ก็ต้องรู้
อ่า
ชอบแบบไหนอะไรไง
ชอบก็คือแวะมาดูพอ
มาดูก่อน
แวะมาดูให้กำลังใจช่างทำงานนะครับ
ปูไว้อาสมก็ได้นะปูนี่รุ่นนี้นี่อันนี้ทรงทองใบนี่จะทำให้ทองใบนี่
ฮะ
ส่งทองใบ
นี่ทองใบเลย
อืม
กำลังขึ้นทรงให้
การุณสั่ง
การุณ
ตะลุน
การุณไทยทองใบรู้จักไหมเนาะ
อืม อ่าฮะ
การุณ
อ่านี่ก็ฝั่งเนี้ยถ้าเป็นสมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดู เอาพี่จักรจะเอาช้างไหมเมื่อกี้เห็นจะเอาทางนู้น
ค่ะเดี๋ยว
ช่วยจะเอาตัวเป็นๆผมก็ไทยเก็บไปเป็นที่ระลึกแน่ว่าเหยียบพุ่มเหยียบยังไงแน่
จ้า
ให้มัน
ทำได้
เจริญ
มีงานหลายๆ
หรือเปล่าทีมงานนะ
รุ่งเรือง
เด้อ
ชายหนึ่งน้อยได้ปะ
มีงานหลายๆ
เอาทำงาน
เหยียบพุ่มเหยียบยัง
นี่
ค้าขายดีคนสั่งจองเยอะ
ไง ได้
อืม
ร้อยล้านหมื่นล้านเนาะปู
ออนไลน์หมื่นล้านแล้ว
วันชู โอเค แล้วถ่ายวิดีโอคุยกันเลย
ขายดีขายดี
แล้วแต่จักรเอาเลย
สาธุสาธุสา
เงินเยอะ
<laughs> พี่จักร
ธุ
อยากได้อยากได้อยาก
ครับพี่จักร อยากได้หนึ่งภาพ
อยากได้อยากได้จองเลยนะคะ
พี่จักรอยากได้นะครับ พี่จักรอยากได้แล้ว
นี่รุ่นนี้ก็สวยครับนี่เหมาะ
อืม
หน้าผุดหน้าอาสมหน้าอะไร
นั่นแหละ
ตัวนี้
คู่นี้ก็15,000
อืมคู่ละ 15,000
ถ้าปูเอาก็ คู่ ปูเอาก็คุยกันได้ราคาก็ไม่ได้พิดอะไรหรอกครับ
เออ เนาะ
คุยกันแบบมิตรภาพเลย
แล้วมีสภาพแหละ ใครถูกหวย
ให้ถูกหวยให้ถูกหวย
ซื้อคนละคู่คนละคู่
ปูบอกหวยแม่นมากเลยนะ259 บอกแม่นมากเลย
อ้าว
นะ
ไม่ได้ซื้อไหมเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับ
ตอนนุ่มไม่ครับก็แค่นี้
กี่ปีแล้วลุง
ครับไม่เคยฝึก คือมาตูแล้ว
อายุกี่ปี
อะไรนะ
อายุกี่ปี
40 ปีครับ
40 ปี
ครับผม อยากเมื่อแล้วมองอยู่มัน
อ๋ออย่างเมื่อบนอยู่มั่น
ครับผม มาดุนเหรอดิ ถูกไหม อ๋อ มาตายมันไฟมืดเลยเนี่ยมันก็มองปีนึงตายช่วงเทียบ โตปีละเทือนเหรอ 30,000 เนาะ ขวบปี ตัดเลยแต่ปีนี้บ่ตัดนะ
อืม
เขามาถามมันอาทิตย์ต้นนี่เว้ยโอ้ ทางโน้นวันนี้ไร
บ่เคยมีลูกเป็นบ่เนี่ย
บ่ครับบ่เคยมีครับ เคยทับนมมันบ่
บ่เคยทับ
บ่เคยครับ สั่งไปบนว่าปีนี้เป็นจอยเด้
อยากเมื่อบ้าน
โอ้ยเบิ่งสภาพเดี๋ยวหูดอกความอ้วนกินยามาต้องห่วงดอก
อืม
กินเมามันต้องอันนี้อาจารย์
นะ
ที่มันหนุ่ยทัดเลย มาย่างเลย
อืม
เข็นท้าเองพักตูประกาศอยู่ปูนอยู่เองกัด
อืม
เนี่ยจะเทการกี่หนู
น้องไงนี่ตอนจบพักเจ๊ก็มันขับคอยขับนะ
จะต้อง นะ ตอนนี้นู้
เออ
เดี๋ยวมันอันนี้
เดี๋ยวมันเลิก
เดี๋ยวมันเลี้ยสัตว์นะเลย
เออ
อาจารย์ขึ้นมามือลุยนี่จะ พาที่ใส่กระดวง เดี๋ยว